สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ร่วมการประชุมวางแผนการจัด งานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่และงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2566 นางอนงรักษ์กันทิยาใจผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายพัชรวัฒน์กาวิชาผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมพระพุทธศาสนาและกิจการพิเศษและนายสุทนสุพนามนักวิชาการศาสนาชำนาญการร่วมการประชุมวางแผนการจัดงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนีพระคู่บ้านคู่เมืองแพร่และงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2566 โดยมีพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสณห้องประกันคุณภาพการศึกษาชั้นหนึ่งโรงเรียนพุทธโกศัยวิทยาตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่